และนี่คือประชากรที่อยู่บนหลังเขา ภูเขาหลวง เขาหลวงสุโขทัย นี่ก็ไม่น่าเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะขึ้นมาเดินทางแสวงโชคชะตาได้เยอะขนาดนี้ เรากำลังเตรียมตัวลงไปสู่พื้นพิภพอันสมบูรณ์แบบที่มีความสะดวกสบายมากขึ้น และตอนนี้ก็ได้เวลาลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะมีโอกาสได้ขึ้นมาเที่ยว ณ ตรงนี้ ออกมาสัมผัสดูนะครับว่ามันสนุกแค่ไหน จัดไป เมื่อทุกคนเดินมาตากฝนแล้ว ทุกคนก็พร้อมที่จะลงไปสู่เบื้องล่างอันสวยงาม นี่คือตาชั่ง การชั่งน้ำหนักตวงกระเป๋าใบนี้จัดไป 13 โล โอ้โห แบกกันลงไปครับ หลังเอนกันไปเลย กลับมาพบกันอีกครั้งภูกระดึง เอ้ย ไม่ใช่ เขาหลวงสุโขทัย หวังว่าทุกท่านเห็นคลิปนี้แล้วจะอยากไปเที่ยวนะฮะ นี่คือบรรยากาศก่อนกลับ มีความมะรุมมะตุ้ม แล้วก็มีความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็อยากออกไปเที่ยวเหมือนพวกเรา จัดไป